ครับ สวัสดีครับยินดีพบกับตัวช่อง Channel SportsChanbara ประเทศไทยนะครับ ผมนายสมภพ ปริยะสมภพหรือชื่อเล่นว่าเต๋อนะครับ น้องเขาเรียกว่าพี่เต๋อนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องการฟันดาบ หนึ่งครั้งในหนึ่งลมหายใจนะครับ ว่าเราจะฟันเป็นยังไงนะครับ ขอเท้าความก่อนนะครับว่าการฟันดาบของ SportsChanbara นะครับ เราจะไม่ใช่การฟันแบบตีกันแบบนี้นะครับ แต่เราจะฟันในลักษณะเป็นโค้งเสี้ยวนะครับโค้งเสี้ยวนะครับดังนั้นเนี่ยแรงที่ออกมานะครับ เราจะเป็นแรงที่ส่งจากที่หัวไหล่แล้วส่งไปที่ตรงปลายดาบนะครับ เป็นลักษณะฟันออกไปแค่แบบลักษณะนี้นะครับ แน่นอนครับว่าการยืนแล้วก็ต้องถ่ายสมดุลแล้วก็การกะระยะในเรื่องของระยะทางนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าถ้าเราออกแรงฟันเยอะๆเนี่ยจะเสีย พลังงานลมหายใจไปค่อนข้างเยอะนะครับลองลองคิดดูง่ายๆครับ ถ้าเกิดเรากั้นหายใจเวลาอยู่ใต้น้ำแล้วเราพยายามทำอะไร ออกซิเจนเราหายไปเรื่อยๆใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยการที่เราทำมากขึ้นเราก็จะหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับการหายใจจะเป็นแบบนี้นะครับ ตามปกติแล้วคนทั่วไปจะเข้าใจว่าการหายใจนั้นจะเป็นในลักษณะแบบ หายใจ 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 แบบนี้ไม่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าพอเราทำมากๆขึ้นครับ ตัวออกซิเจนเนี่ยไม่ไปไม่ไป ลำเลียงร่างกายทำให้เราเหนื่อย และก็ทำให้ดาบเราหนักนะครับทำให้การฟันนั้นช้าลงนะครับ ทีนี้ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าในลักษณะของการฟันแบบหายใจที่ถูกต้องเป็นยังไงนะครับ จะเป็นอย่างนี้ครับ เราหายใจเข้าให้เต็มปอดลึกๆเลยนะครับให้ผมลึกๆเลยนะครับ แล้วก็ฟันนะครับจะฟันกี่ทีก็ได้แต่เราให้เราแบ่งส่วนการหายใจเอาออกซิเจนออกมาเพื่อลำเลียงร่างกายเรานะครับอย่างเป็น อย่างเป็นรูปแบบนะครับอย่างนี้ครับ ก็จะ เป็นในลักษณะประมาณนี้นะครับ นะครับคราวนี้เราจะมาลองดูวิธีการสาธิตของการฟันเป้านะครับ แต่ว่าก่อนจะเรามาเข้าเรื่องส่วนตรงนั้นนะครับอยากอธิบายตรงนิดนึงครับตรงบริเวณการฟันดาบตัวจัมบาระนะครับ อ่าจริงๆแล้วนะครับ คนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าเราจะฟันในส่วนที่เป็นส่วนคมแค่นั้นเพียงแค่นั้นพอแต่จริงๆนะครับในระดับการเล่นของฝีมือจัมบาระนั้นจริงๆแล้วนะครับ ถ้าเราสามารถฟันในบริเวณยิ่งปลายเท่าไหร่แล้วมันเข้าในประมาณนี้ครับประมาณระยะประมาณนี้ได้นะครับ คือระยะประมาณนี้ได้นะครับ แปลว่าเท่านั้นก็คือได้แต้มแล้วนะครับแปลว่าคนที่มีฝีมือสูงจะใช้บริเวณแค่ตรงนี้ครับการที่เราใช้บริเวณขนาดนี้นะครับ คือเป็นการที่เราใช้การปะทะซึ่งตัวจัมบาระเราจะไม่โฟกัสเรื่องการปะทะแต่เราโฟกัสเรื่องว่าเราจะสามารถที่จะใช้ร่างกายแล้วก็ใช้ประสาทการตอบสนองในการฟันที่ถูกต้องได้ยังไงและดีที่สุดยังไงนะครับ โอเคเรามาดูการสาธิตการฟันกันเลยนะครับ นะครับวันนี้ผมขอยืนในท่าของเวลาปอปกตินะครับ บอกก่อนนะครับว่านี่คือการฟันขั้นพื้นฐานนะครับการฟันขั้นพื้นฐานนะครับ หนึ่งหายใจนะครับ อันนี้คือหนึ่งการหายใจนะครับ ดังนั้นยิ่งเราหายใจได้ยาวเท่าไหร่เราก็จะสามารถฟันได้เยอะเท่านั้น นี่คือระดับแค่เบื้องต้นนะครับแต่จริงๆแล้วก็จะมีการเทคนิคการหายใจอื่นๆอีกถ้าเกิดแต่ว่าเดี๋ยวแนะนำว่าลองขั้นเบื้องต้นดูก่อนนะครับว่าเราจะหายใจไหมเดี๋ยวลองฟันอีกทีนะครับในท่าทางที่เปลี่ยนไปนะครับ หายใจหนึ่งทีนะครับปึ๊บ นี้เป็นต้นนะครับ
ครับผมเจ๋งเจ๋งมากครับพี่เต๋อความรุนแรงเพิ่มขึ้นเป็นสิบเท่าเลยเมื่อกี้ครับ
สำหรับวัน <laughs> ก็เล็กๆน้อยๆนะครับก็จริงก็เป็นเพราะว่าดาบจัมบาระเราเบานะครับเราไม่ได้เน้นความหนักแล้วก็สังเกตว่าต่อให้เป็นดูแรงขนาดนี้นะครับแต่ดูเป็นความซอฟต์นะครับมันไม่ได้เจ็บขนาดนั้นนะครับ แต่แน่นอนครับว่าเข้าจุดสำคัญของคนเราก็ อันตรายเหมือนกันนะครับ ต่อให้เป็นของที่เบากว่านี้เลยก็แล้วแต่ครับเมื่อเข้าจุดตายของคนเรามันก็มีความอันตรายเหมือนกันแต่การที่เรารู้นะครับ ดีกว่าการที่เราไม่รู้นะครับ
เราก็มี challenge เล็กๆให้ทำกันนะผมก็คือ BreatheChallenge นั่นเอง ชื่อแปลกๆไปหน่อยแต่ Breathe คือลมหายใจนะครับผม BreatheChallenge ก็คือจะเป็นการหายใจเข้าและค่อยๆแบ่งการหายใจออกเพื่อฟันนะครับ เราจะดูว่าแต่ละคนฟันได้กี่ทีนะครับผมอ่าทีนี้ก็ต้องรบกวนพี่เต๋อในการเป็นตัวอย่างสาธิตให้เราหน่อยครับว่าการแบ่งการหายใจในการฟันนั่นคืออะไรอ่า BreatheChallenge ของพี่เต๋อครับเริ่มครับผม สรุปว่าพี่เต๋อของเราทำ challenge ในหนึ่งลมหายใจถึง สี่สิบสอง ครั้งครับผม โอเคครับ ทีนี้ก็ขอบคุณพี่เต๋อในรายการครั้งนี้มากนะครับ พี่เต๋อครับปิดรายการเลยครับผม
ครับขอกด subscribe และกดไลค์กับทางเราด้วยนะครับดูกันเยอะๆนะครับแล้วก็ฟันดาบด้วยความมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับและจิตใจที่มีความสงบนะครับครับสวัสดีครับ